ขอต้อนรับคุณแดนวรเวชและพี่เอ๊ะละอองฟองครับผม
มาแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับ มาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าจุดครับเข้าจุด
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เข้าจุด
ครับผม
พี่สวัสดีครับ
เข้าจุด
สวัสดีนะครับ
ผม
เนี่ย
สวัสดีครับ
นี่เวลาตัดเวลาซื้อนี่มันต้องซื้อเซตเดียวกัน
มันมาด้วยกันครับผมมาด้วยกันครับ
ครับเราเป็นคนคู่เราเป็นคนคู่ครับ
ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
แพ็คคู่
เป็นแพ็คคู่
คู่
ครับ
ครับ
ไปเที่ยวนอนด้วยกันเลยที่ญี่ปุ่น
เมื่อกี้ก่อนเข้าโฆษณาคุณบอกว่าอะไรนะเขาทิ้ง
ครับ
เขาแฟนเขาหึงครับแพตตี้หึงใช่ไหมพี่เพราะ
แฟนแล้ว เพราะว่า
เหรอ
ว่าพี่ไปอยู่ด้วยกันไง
มันจริงเหรอ
ครับผม
มีถอดเสื้ออาบน้ำด้วยกันด้วย
มันไม่ได้ผมจะขึงอะไรผู้ชายเหรอฮะ
อย่าเอาจริงพี่
คุณจะมาสายใหม่แล้วเหรอครับหรือยังไง
อ๋อไม่ครับสายเดิมน่าจะดีกว่าสายเดิมดีอยู่แล้วครับผม
ใส่ไป
นะ
นะครับผม
ดีอยู่แล้วนะ
คู่นี้ไปที่ไหนมานะไป
ญี่ปุ่นครับไปญี่ปุ่น
ครับ เกาะ
ญี่ปุ่น
30 วัน
คิวชูครับ
เกาะ
เกาะคิวชู
คิวชูครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ทางใต้
อยู่ทางตอนใต้ครับของญี่ปุ่นนะครับมี7จังหวัด
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเกาะนี้มันพิเศษ
พิเศษก็คือว่าทางญี่ปุ่นจะมีทางใต้นี่จะมี7จังหวัดใช่ไหมฮะแล้วก็เกาะนี้จะมีธรรมชาติสวยงามอาหารอร่อย
ครับ
อืม
คนใจดีที่สำคัญเป็น
อ๋อ
destination ใหม่คนไทยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราก็มุ่งหน้าไปที่นั่น30วันแล้วไปใช้ชีวิตอยู่กับคนญี่ปุ่นเลยฮะ
งั้นไปที่นั่นเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินภาษาไทย
โอ้โหน้อยมากน้อยมากครับ
น้อยเลย
โตเกียวเวลาเราเดินนี่เราได้ยิน
อันนั้นเยอะ
เยอะเลย
ภาษาไทยมากกว่าภาษาญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่ที่นี่ไม่ค่อย
ไม่ครับโตเกียวฮอกไกโดนี่ได้ยินภาษาไทยแจ็คจับตูพี่ทำไมอ่ะ
ใช่
ครับผม
เฮ้ย
คือ
คิวชูคิวชู
คิวชูนี่ก็จะแบบมันเป็นยังบริสุทธิ์อยู่มากนะ
คิวชูครับ
โอ้ยสุดด้วย
ครับ วิธีคิดของ
ใช่
คนที่อยู่ที่นั่น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
อ๋อ
ดีดีดีครับ
แล้วก็ความที่ว่าเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมฮะเราเป็นคนไทย2คนที่ไป
ครับ
เฮ้ย
อยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วเขาเจอเราเขาดีใจนะเขาบอกโอ้ประเทศไทยสวยงามจังเลยน่าอยู่
ครับ
ครับ
ฉันอยากจะไปอยู่เมืองไทยอยากไปกินอาหารไทยอะไรเงี้ยครับความตื่นเต้นกับพวกเรามาก
แล้วที่ไปถ่ายนี่คือยังไงเล่าเลย
เขาก็คือว่าเราไปเล่นดนตรี
เอ๊ะสองคนนี่ยังไงจะไป
นั่นผมก็สงสัยอยู่
ที่ห้องแต่งตัวกันไหมหรือยังไง
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
รักกันก็คือว่าเรานะครับเป็นตัวแทนเขาเรียกว่าถูกเลือกจากรัฐบาลญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
นะครับไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเอ้ยที่ญี่ปุ่นดิ30 วันงงละนะครับแล้วก็เดินทางร้องเพลง
ใช่ครับ
ครับ
นะครับขายซีดีแล้วก็พยายามทำให้คนญี่ปุ่นฟังเพลงของเราด้วย
เป็นเหมือน documentary สารคดี
จริงๆมันก็คือ
หรือเป็นหนังเลย
มันคือหนังเลยครับมัน
หนังเลยครับ
เป็นหนัง
คือหนังเลยครับเป็น reality movie ครับ
ใช่ครับ อือฮึ
อ๋อเมโลดี้
ที่คือเราพยายามเราเจอ reality มาหลายรูปแบบทั้ง
ครับ
reality ที่ดูมีการ set up บางอย่างนิดหน่อย
อ่าฮะ
และ reality ที่กล้องเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนบางทีแบบปวดหัวครับ
อืม
ปวดหัว
เราก็พยายาม
ขึ้นไส้
ทำอะไรที่เราไม่อยากจะพบเจอให้เพราะมันไม่อยากให้คนมึนหัวมาก
ครับ ครับพี่
ใช่
เพราะฉะนั้น reality ของเราก็จะมีการ เขาเรียกว่าเน้นเรื่องการมุมภาพใช้มุมกล้องให้ดีที่สุด
ภาพ
ใช่ฮะ
อธิบายนี่งงมากผมว่าเอาง่ายๆเลยดีกว่ามันเป็นเนื้อหาที่แบบต้องดูอ่ะ
งง
ครับ
ต้องดูเลย
มันเป็นความบันเทิงที่คุณสามารถจะแบบว่า
ครับ
ทั้งเป็นหนังเรียลิตี้มันเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
คืออย่างนี้ฮะคือบอกว่าเราไปถ่ายทำอันนี้ครับคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปถ่ายทำงานนะเราไปใช้ชีวิตจริงๆของเราที่นั่น
ใช่ไหม
ครับ
เราเพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่อง
อ๋อ
dialogue เรื่องบทนะครับตัวละครที่มาทุกคนเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆที่มาเจอเรา
ครับ
พี่เข้าใจได้แล้วมันเป็น format ใหม่
ครับ
ไม่
รูปแบบใหม่
ใช่ครับ
แต่ในตัวอย่างเนี่ยมีพี่แดนโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมา
โอ้โหนี่หุ่นตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่แล้ว
อยู่ไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
วันนี้มาวันนี้มา
นี่ ยโอ้ย
ไม่เลย
เฮ้ยทำไมมาไกลขนาดนี้2 ปีแล้วมันไม่ขนาดนี้นะ
ครับผมมันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงครับ
แพตตี้เขา request หรือว่ายังไง
เปล่าเปล่าครับเราก็พยายามจะดูแลตัวเองนะเห็นพี่วู้ดดี้เป็นไอดอลนะครับผม
แต่ตั้งแต่เขาเข้ายิมเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเลยนะ
โอ้บ้านเขามีที่ออกกำลังกายเลย
ทำไมฟิตหุ่นแต่หน้ามันเปลี่ยนไปด้วย
มันก็ไปด้วยกันหมดเลยนะครับ
หน้าเขาเมื่อ2 ปีแล้วไม่เหมือนวันนี้นะ
ใช่เขาดูดีขึ้นครับ
วันนั้นแบบยังดูเด็กเลยเนี่ยตอนนี้ดูแบบดู smart ดูเท่อะดูเท่
ขอบคุณครับ
ทำงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
ก็ดีฮะรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่เต็มที่กับการทำงาน
ครับ
อะไรเงี้ยตั้งใจมีแรงเท่าไหร่ลุยเต็มที่เลยครับเราก็บ้ากันทั้งคู่เราก็แบบว่าไปอยู่กัน30 วันก็แบบไม่กินไม่นอนเลยทำงานถ่ายตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยครับ
เช้าเย็นเลยมีไปแช่ออนเซ็นด้วยกัน
มีแช่ออนเซ็นครับ
มีทุกวัน
คู่กันเลย
คู่กัน
แช่กันบ่อย
เห็นหมดเลย
โอ้ย
ถูกใจ เจออะไรมาเยอะ
ขาดแจ็คด้วยจริงนะถ้าเอาแจ็คไปเล่นหนังเลย
ผมไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอา
พอแล้วครับผม
คุณยังไม่ได้บทเรียนนี่
โอ้มันซาบซึ้งมากเลยครับ
เดี๋ยว
เขาเชิญแจ็คไปเล่นหนัง
อ๋อเป็นไงฮะรอดไหมฮะ
แล้วคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
แล้วฮะ
รู้สึกจะมีคนดูประมาณ4 คน
ใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ หนึ่งในนั้นก็เป็นแจ็คแล้ว
ขอให้คุณผู้ชมไปติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ครับผม
Q2
แล้ว
พรุ่งนี้
เราคงจะรู้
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 คือเขียนว่าราคง แล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน
ครับ
7พรุ่งนี้เราคงจะรู้
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายเพราะว่าแดนอยู่นี่นี่คือแบบว่าโอ้โหเป็นนี่นะไอดอลไปถึงนู่นปุ๊บเปิดกีตาร์กล่องร้องเพลงไม่มีคนเลยเงียบนิ่งแบบไม่มีคนญี่ปุ่นเลยครับเราก็พยายามสร้างให้คนฟังเพลงเราซื้อเพลงเราแล้วก็มีแฟนคลับเป็นคนญี่ปุ่น
เดี๋ยวเขาจะมีการเล่นดนตรีด้วย
พร้อมแล้วฮะ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับชาตินี้
ชื่อเพลงว่าเพลงใจใจนะครับเพลงนี้ได้แต่งที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับผมก็เลยเอามาฝากนะครับต้อนรับวันคริสต์มาสนะฮะ
โอเค
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับจับเสื้อก่อนพี่แดนเสื้อไม่หล่อ
ดูแลดีนะ
เวลามีน้อยแจ็คมา
โอเค
ครับผมครับ
โอเคครับมา
ใจใจ
คุณแดนวรเวชและพี่เอลองฟองใจใจครับ
ซังคีแบนครับ
จะกี่วัน จะกี่คืนกี่ลมกี่ลุกขึ้นยืน กี่ครั้งที่นอนและตื่นเฝ้าคอยอยู่เรื่อยไป หนึ่งชีวิต หนึ่งความฝัน หนึ่งเสียงที่ดังออกมาจากหัวใจ อยากให้ใครสักคนได้รู้
อยู่ใน หัวใจยังคงร่ำร้องจ้องมองไปไกลสุดฟ้า หาใครที่เข้าใจสักคน และจะมี บ้าง ไหม ที่ยอมเปิดหัวใจและใช้ใจ
มีบา มา
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้ามปิดกด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
กดกดค่ะกด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด